ขอวิธีการจัดการรักทางไกลหน่อยครับ คนมีปัญหารักทางไกลจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งหนึ่งครับ แสดงออกว่าไม่ไว้ใจ คนที่แสดงออกว่าไม่ไว้ใจ ทุกอย่างจะยิ่งแย่สองครับ การท้าเลิกกัน ไม่ว่าจะเป็นผ่านแชทนะครับ ผ่านไลน์ผ่านอะไรก็ตามแต่ คือคนมันอยู่ไกลกันโอกาสที่จะมันมันจะเลิกกันเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วครับสามครับ คือการที่มีกิจกรรมที่เรียกว่า sex phone ขอวิดีโอขอดูนู่นนี่นั่นอันนี้ยิ่งพังไปกันใหญ่เลย โคตรพังสุดๆ เพราะมันทำให้อีกฝ่ายหมดซึ่งความตื่นเต้นในตัวของคุณครับ แต่วิธีการบริหารรักทางไกลคืออะไรหนึ่งครับทำให้อีกฝ่ายคิดถึงตลอดเวลาครับ การทำให้คนคิดถึงคุณตลอดเวลา นั่นหมายความว่ามันต้องมีเครื่องเตือนใจอีกฝ่ายบางอย่าง การทำให้คนคิดถึงเนี่ยมันมีสองขาครับ ขาแรกคือกลิ่นครับ ขาที่สองคือได้ยินครับหนึ่งคือกลิ่นหมายความอะไรครับ หมายความว่าไอ้ช่วงที่ได้เจอกันทุกครั้ง คุณจะต้องมีกลิ่นน้ำหอม กลิ่นเดิม คุณไม่เปลี่ยนกลิ่น กลิ่นเดิมนะครับ คุณมีกลิ่นเนี้ยเพราะอะไรครับ เพื่อตอกย้ำอีกฝ่าย เวลาเขาอยู่ไกลกันกับคุณเนี่ย แต่ดันได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเนี้ยสมองจะกลับมาเชื่อมโยง คิดถึงเราครับ สมองทันทีเลยนะครับ ไอ้นิวรอนของมนุษย์เนี่ยนะครับ ไอ้ประจุไฟฟ้าเนี่ยมันจะกลับมาเชื่อมโยงใบหน้าของคุณทันที ถ้ากลิ่นมันเป็นกลิ่นเดิม และเขาจำได้กลิ่นนี้คุณฉีดประจำเลย ทุกครั้งที่เจอกันคุณมีกลิ่นนี้เวลาเขาไปออกไปใช้ชีวิตยังโลกใบนี้ แล้วได้กลิ่นนี้มันจะเชื่อมโยงกลับมาที่ใบหน้าของคุณ กับสองกับการได้ยิน ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยคุณจะต้องเปิดเพลงซ้ำๆหรือเพลงเดิมครับ หรือเพลงประจำตัวของคุณครับ เพลงเดิมครับ เพลงซ้ำๆครับ สิ่งนี้เนี่ยเวลาที่มันอยู่ไกลกันพอเขาได้ยินเพลงนี้ สมองจะเชื่อมโยงมายังความคิดนะครับ คือจะเชื่อมโยงมาที่ใบหน้าของคุณทันที เรื่องนี้นะครับให้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ ยังไงก็ต้องเรียนครับเรื่องนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ